กราบสวัสดีครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเพื่อนๆผมมีเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าเหรียญ4รอบนะครับ เหรียญตรงนี้นะครับมีราคาตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปไขข้อสงสัยนะครับ จากเหรียญเนี้ย ว่าเหรียญหลักร้อย หลักแสนเนี่ย หน้าตาเป็นแบบไหนทำไมถึงราคาแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับคือเหรียญ4รอบของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่มีมูลค่านะครับสูงถึง 300,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างนะครับทำไมถึงมูลค่าถึงสูงมากนะครับเพื่อนๆอ่ะก่อนอื่นนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วจะเป็นรูปในหลวงนะครับทรงเครื่องแบบนี้นะครับนี่ชงชุดคุยแบบนี้นะครับข้างๆเนี่ยจะเป็นตัวตัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆด้านหลังจะเป็นตาพปลนะครับเป็นตามงกุฎแบบนี้นะครับ แล้วเขาจะเขียนนะครับเพื่อนๆดูนะครับเขียนว่าคณะสงฆ์นะครับ ถวายในมหามงคลสมัยนะครับ พระบรมราชสมภพนะครับครบ4รอบ2518นั่นเองนะครับเพื่อนๆเหรียญตัวนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับเพื่อนๆราคาสูงถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนี่แล้วผมจะมีเนื้อเงินให้เพื่อนๆได้ชมนะครับนี่เนื้อเงินหน้าตาก็จะเหมือนกันครับเพื่อนๆดู เหมือนกันหมดครับ ผิดแปลกไปจากแค่ชนิดโลหะนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ตาพบลอเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีนะผมประกาศรับซื้อนะครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นทองคำนะครับเหรียญละ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆแต่นี่คือเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงประมาณราคาประมาณ100 ถึง 200 บาทนะครับเพื่อนๆดูอีกทีนะครับหน้าตาท่านจะสวยงามแบบนี้นะครับทรงคุยชุดคุยแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับเพื่อนๆนี่ เป็นตาพบลอแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนะถ้าเพื่อนๆมีเนื้อทองคำนะครับสภาพสวยๆนะครับรับไปเลยนะครับที่ 300,000 บาทแต่ถ้าเป็นมีเนื้อทองแดงนะครับเหรียญ100 ถึง 200 บาทแต่ถ้ามีเป็นเนื้อเงินแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่รับไปเลยนะครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆแค่ไปดูนะครับว่ามีรุ่นนี้ไหมนะครับและดูนะครับว่าเป็นเนื้อทองเนื้อเงินหรือเนื้อทองแดงนะครับ ผมรับซื้อทุกเนื้อนะครับเพื่อนๆไม่จำกัดจำนวนนะครับยังไงนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกล่าวสวัสดีครับ